ครับ
อย่างที่บอกอยู่ดีวันหนึ่งพี่ก้องจากนักร้องก็คือช่วงนั้น มาเป็น commentator มาเป็นพิธีกร
อ่า ครับ
เริ่มจากเล่นละครก่อนนะพี่เนาะ
เริ่มมาจากเป็นนักดนตรีก่อนก็เล่นนูโวแล้วก็ต่อมาก็ได้มีโอกาสเป็นนักแสดงก็เข้ามาอยู่ในวงการแสดง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็มาเป็น The Voice เป็นโค้ชในรายการ The Voice ครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆครับ
อืม
แต่เราอย่างหนึ่งที่เราสังเกตมาตลอด
อืม
เราดูนะฮะคนอื่นเราโตมากับข่าวมดดำโตมากับข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเอาจริงนะ
อืม <laughs>
ก็อาจจะโดนข่าวนู้นกันพี่ก้องอยู่นานกว่ามดดำอีกอยู่นานกว่าเป็น10
ครับ
ไม่มีข่าวอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ปีด้วย ไม่เคยมีข่าวไม่ดี
ครับ
พี่ประคองตัวเองยังไงก่อน
ก็อย่าไปหาเรื่อง
อย่าหาเรื่อง
<laughs> ให้มันเยอะ
โห
อย่าไปหาเรื่อง
ตบหน้ามดดำดีกว่าค่ะ
บางทีเรื่องมันก็มาหาเราอ่ะพี่ก้องทำไงได้อ่ะ
อ๋อเหรอเหรอ อ๋อก็พยายามหลบพยายามหลบพยายามหลบ
อย่าตบหน้ามดดำไปเลยค่ะ
เราอยู่เฉยๆบางทีเรื่องมันก็มาหาเราอ่ะ
ก็พยายามหลบหลีก
ขนาดพี่ก้องเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองไอ้ช่วงที่งานหนักๆจริงๆมันก็เวลาพักผ่อนน้อย
ครับ ครับ
เห็นบอกว่าพี่เองเนี่ยว่าเคยเป็นนิ่ว
ใช่เป็นนิ่วในถุงน้ำดี
ไอ้ตรงนี้มันสามารถอักเสบลามไปตับได้เลยใช่ไหมพี่
ก็ ใช่ครับของผมของพี่ก็อักเสบลามไปตับก็ทำให้ตับอักเสบ
อืม
ก็ admit อยู่ในโรงพยาบาล7 วันนะ
ค่ะ
ครับอืม
อืม
7 วันเลย
หนักหนักตอนนั้นหนักเลย ห้ามทานอะไรเลยน้ำหยดหนึ่งก็ผ่านลำคอไม่ได้ได้แต่กลั้ว
ตอนนั้นมันจะเจ็บเหรอคะอาการมันจะเป็นยังไงครับพี่
ไม่เขาไม่ให้ทานหมอห้ามทานไม่ต้องพูดถึงอาหารนะแม้กระทั่งน้ำ
ก็ไม่ให้ทานไม่ให้ดื่มเลย
ให้กลั้วในไม่ให้กลั้วในปากได้แล้วก็บ้วนทิ้งห้ามกลืน7 วันน้ำหนักลดไป6 กิโล
โอ้
คุณดูนะคนเรามันไม่แน่นอนเพราะอะไรวะวันนั้นนะที่พี่รู้ตัวว่าป่วยเป็นวันที่พี่กำลังทำงานอยู่ด้วย
อืม ใช่กำลังถ่าย The Voice ซีซั่น1
ตอน The Voice อาการมันเป็นยังไงพี่
ใช่ มันเริ่มจุกตรงหน้าอกถ่ายๆอยู่ก็ขอทีมงานพักรู้สึกจุกแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวคงหายมั้งอาจจะแน่นท้องหรืออาจจะเดี๋ยวคงทาน
อะไรไปค่ะ
ยาที่มันระบายแก๊สอะไรก็คงจะดีขึ้นก็คิดแค่นั้น
ค่ะ
มันไม่ดีขึ้นค่อยๆทรุดลงจนอาเจียนจนเขาก็พาไปหาก็ไปโรงพยาบาลเลย ก็คิดพอเช็คไปเช็คมาก็เป็นตับอักเสบ
อ
ก็หนักก็เลืยต้อง admit ยาว
ม
ครับ
พี่แล้วความโชคดีความโชคร้ายเป็นความโชคดีถ้าพี่ไปช้ากว่านี้สัก 5-6 ชั่วโมง
ก็อาจจะเสียชีวิต ได้คุณหมอบอก
โอ้โห
คุณฟัง
แล้ว
ใช่อืม
ดีๆนะ เอะอะเราจะชอบคิดว่าแก๊สตีขึ้นเอะอะเรา
อืม
อืม
จะชอบคิดว่ากรดไหลย้อนใช่ไหม
อืม อืม
ค่ะ
เนี่ยพี่ก้องเขาโดนมาแล้วบอกว่าอีก 5-6 ชั่วโมงถ้าคุณตัดสินใจว่าเดี๋ยวรอกินยาขับลมก่อน
อ่า
เดี๋ยวรอกินยาแก๊สก่อน
อืม
อีก 5-6 ชั่วโมงอาจจะเสียชีวิตได้
ใช่คุณหมอบอกอันตรายมากตับนี่เป็นเรื่องสำคัญมากในอวัยวะของเรานะครับตับนี่เป็นเรื่องสำคัญมากต้องดูแลดี
อืม
คำถามพี่ก้อง
ๆครับ
พี่ก้องอยู่วงการนี้มาเป็นคนที่เรื่องความรักน้อยมาก
อืม
อืม
แต่วันนั้นมีโอกาสสัมภาษณ์เขาในตีท้ายครัว
ค่ะ
ครับ
แล้วโลกเฮ้ย ผู้ชายอย่างนี้มีจริงๆเว้ยในโลกนี้
อืม
อืม
ความรักของพี่เนี่ยคบกับแฟนคนนี้มาทั้งหมด
30 กว่าปี
30 กว่าปี
30 ปีโอ้โหไม่มีใครทราบนะจริงๆแล้ว
ครับ
แสดงว่าผู้ชายคนนี้อยู่ผู้หญิงคนนี้อยู่ในทุกช่วงชีวิตของพี่
ใช่ใช่
ตั้งแต่เป็นศิลปิน
ใช่
ตั้งแต่ก่อนเขาเป็นศิลปิน
ใช่ครับอืม
ผู้หญิงคนนี้อยู่มาตลอดเลย
ใช่
โดยที่แบบ ไม่เป็นข่าวเลยด้วย
อ่าจริงๆไม่ได้ปิดนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะเป็นข่าวแล้วก็ไม่ได้ปิดอะไร
แล้วเวลาไปไหนมาไหนอะครับพี่ก้องต้องแบบปลอมตัวไหม
ก็ปกติเลยปกติก็ใช้ชีวิตปกติ
ในนั้นไหมคะ ก็ไม่ได้มีการปลอมตัวก็ไปทานข้าวไปช้อปปิ้งในปกติทั่วไป
อ่า อ่าแต่ว่าก็จะไม่เอื้อระเหยมากสมมุติเราจะไปซื้อของที่ห้างนี้ก็จะมุ่งไปเลยก็จะไม่เอื้อระเหยก็จะไปซื้อเสร็จก็กลับบ้านอะไรเงี้ย
ฮะ ทำธุระให้รีบเสร็จแล้วก็กลับเท่านั้นเอง
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
ฮะพี่ก้องมันจะบอกผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เริ่มจากจุดคำว่าศูนย์ด้วยกัน
อืม
ใช่ครับอืม
คำว่าศูนย์นั้นคือยังไงพี่
ก็ไม่มีเรายังไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินทองไม่มีอะไรเลยก็นั่งรถเมล์ด้วยกันอะไรเงี้ย แชร์ค่ารถเมล์กันอะไร
โอ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ้ครับพี่ก้อง
ใช่ครับอืม
แล้วอะไรวะพี่แล้วเราอยู่ในวงการพี่สามารถไม่วอกแวกได้เลยอะทั้งที่วงการของเราเนี่ย
โอ้ บอกแวกได้ตลอดเวลา
เฮ้ย
อ่า
เลย
มันแสงสีเสียงความสวยงามรวมกันอยู่ตรงเนี้ย
เออ วอกแวกเราตกข้างทางเราต้องรีบขับกลับขึ้นมาบนทางครับบนทางหลวงอย่าไปตกข้างทางนาน
ว้า
อ๋อ
เลิศมาก
คือเบี่ยงปุ๊บกลับมาเลยอ่าค่ะ
เอออย่าไปตกข้างทางนาน
รู้ว่าตกปุ๊บก็แค่เฉียดเฉียดแล้วก็ขึ้นมา
เออเดี๋ยวไปยางแตกข้างทางยุ่งเลยยาง
แสดงว่าพี่อะมีความรักกับแฟนพี่คนปัจจุบันเนี้ย
อืม
ตั้งแต่เลขหนึ่งกว่าๆเลขสองเลยเหรอ
อะไรแถวๆนั้นนะครับ
แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเขาก็จะร่วมเห็นความสำเร็จของพี่มาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
โอ้โหพี่ก้อง
30 ปีนะ
มดดำอิจฉาเหรอคะมดดำดูหน้าตาแบบ
ไม่ใช่ คือไม่คนหล่อๆอย่างนี้มันยังมีอย่างนี้จริงๆเหรอวะพี่ก้องนี่คือแบบว่าหลายๆคนจะเรียกว่าเทพบุตรเป็นแวมพงแวมแต่ความรักของเขา
อืม
อย่างนี้มันไปหาซื้อได้ที่ไหนวะ
อืม
อืม
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี